สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีวันอังคารที่ แปด เดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคาบนี้ก็จะเป็นวิชาเรียนของวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งเราก็จะเรียนกันในห้องเรียนวิทยาการคำนวณนะคะ เราจะให้ชื่อว่าห้องเรียนวิทยาการเพราะจะเรียนในวิชาวิทยาการคำนวณกันแล้วนะคะ อ่ะสำหรับวิชาวิทยาการคำนวณวันนี้ก็จะต่อจากคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องข้อมูลใช่ไหมคะ แล้วก็ทราบรายละเอียดถึงประเภทของข้อมูล วันนี้เราก็จะมาดูกันต่อนะคะในเรื่องของประเภทของข้อมูลนะคะ ประเภทของข้อมูลในชั่วโมงที่แล้วมี ห้า ประเภทใช่ไหมคะ มี ห้า ประเภท มี ห้า รูปแบบ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่จะอธิบายนะคะ รายละเอียดที่ลึกลงไปของประเภทของข้อมูล เดี๋ยวถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับข้อมูลพร้อมกัน หลังจากที่นักเรียนดูจบ ก็จะมีกิจกรรมการเรียนรู้ที่คุณครูนำมาสอดแทรกให้กับนักเรียนนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับสำหรับวิชาคอมพิวเตอร์วันนี้นะครับ เราจะมาสอนเรื่องประเภทของข้อมูลครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักประเภทข้อมูลนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าข้อมูลนั้นคืออะไร ข้อมูลคือข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆที่มีการเก็บรวบรวมไว้ครับ และจะถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า ประเภทดังนี้ครับ หนึ่ง ข้อมูลตัวอักขระครับ ข้อมูลตัวอักขระนะครับ หมายถึงข้อมูลตัวอักษรทางภาษา เช่น ชื่อ นามสกุล ใบประกาศข่าว ตัวเลขที่ไม่สามารถคำนวณได้ อย่างเช่น ทะเบียนรถ เบอร์โทรศัพท์ หรือว่าเลขที่บ้านนะครับ สอง ข้อมูลประเภทภาพครับ ข้อมูลภาพนะครับ หมายถึงข้อมูลที่มีลักษณะเป็นภาพหรือวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นภาพวาด ภาพถ่าย หรือว่าเป็นภาพยนตร์นะครับ ข้อมูลประเภทที่สามนะครับ ข้อมูลตัวเลขครับ ข้อมูลตัวเลขนะครับ หมายถึงข้อมูลที่เป็นตัวเลขและสามารถนำมาประมวลผลได้ เช่น ราคาสินค้า จำนวนเงินครับ สี่ ข้อมูลประเภทเสียงครับ ข้อมูลเสียงนะครับ หมายถึงข้อมูลที่สามารถรับรู้ได้ด้วยการได้ยิน เช่น เสียงคนพูด เสียงสัตว์ร้อง เสียงฟ้าร้อง เสียงเพลง เสียงดนตรีครับ ข้อมูลประเภทสุดท้ายนะครับ ข้อมูลประเภทที่ห้าครับ ข้อมูลประเภทอื่นๆ ข้อมูลประเภทอื่นๆนะครับ หมายถึงข้อมูลที่นอกเหนือจากข้อมูลทั้งสี่ประเภทที่กล่าวมาข้างต้น เช่น ข้อมูลกลิ่น ข้อมูลรสชาติ ข้อมูลอุณหภูมิครับ สำหรับใบงานเรื่องประเภทของข้อมูลของเรานะครับ ก็คือให้นักเรียนนะครับ พิจารณาภาพที่กำหนดให้ จากนั้นนำหมายเลขหน้าภาพมาเติมกับประเภทของข้อมูลให้ถูกต้องนะครับ ก็อย่างที่สอนไปนะครับ ข้อมูลนะครับจะถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า ประเภท มีข้อมูลอักขระ ตัวเลข ภาพ เสียง และข้อมูลอื่นๆ ข้อมูลอื่นๆนะครับ จะถูกประกอบไปด้วย อุณหภูมิ กลิ่น รสชาติ นี่คือประเภทของข้อมูลที่เราเรียนมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับ อย่างภาพที่หนึ่งเป็นมีภาพดวงอาทิตย์และก็มีเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ มันจะเป็นข้อมูลประเภทอะไรเอ่ย ซึ่งถ้าเกิดมาดูตามที่ว่าคุณครูสอนในคลิปวิดีโอนะครับ ก็คือมันเป็นข้อมูลที่ไม่ได้จัดอยู่ในหมวดหมู่ทั้งสี่อันแรก แสดงว่ามันเป็นข้อมูลประเภทอื่นๆ เราก็จะนำหมายเลขหน้าข้อนี้ ไปเติมลงในคำตอบข้างล่างครับ ข้อสองนะครับ มีผู้หญิงกำลังจะร้องเพลงอยู่ เป็นข้อมูลอะไรเอ่ย เมื่อได้คำตอบแล้ว เราก็นำหมายเลขหน้าข้อนี้ไปเติมลงในแบบฝึกหัดด้านล่างครับ อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่ทำใบงานต้องเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อย และก็ส่งครูประจำชั้นนะ
กิจกรรมการเรียนรู้นะคะ หลังจากที่ดูคลิปวิดีโอจบ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมการเรียนรู้ของวันนี้กันนะคะอ่ะสำหรับกิจกรรมการเรียนรู้ เดี๋ยวคุณครูจะขึ้นนะคะ ในหน้าจอให้กับนักเรียนนะคะะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ ให้นักเรียนอ่านโจทย์แล้วเลือกคำตอบประเภทของข้อมูล เติมลงไปให้ถูกต้อง จากคลิปวิดีโอที่นักเรียนดูจบนะคะ ก็จะมีประเภทของข้อมูลทั้งหมด ห้า ประเภทถูกต้องไหมคะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูโจทย์ข้อที่หนึ่ง ข้อมูลที่ประกอบด้วยตัวอักษรภาษาไทยหรือว่าภาษาต่างประเทศ เป็นประเภทของข้อมูลแบบไหนอ่าเป็นประเภทข้อมูลแบบไหนคะ อ่า นักเรียนก็เลือกตอบลงมานะคะ มีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ โจทย์จะมีทั้งหมด สิบ ข้อให้นักเรียนทำ ก็คือให้เลือกประเภทอะค่ะ ประเภทของข้อมูลทั้ง ห้า ประเภทมาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องอ่านแล้ววิเคราะห์โจทย์นะคะ แล้วตอบว่าเป็น อ่า เป็นประเภทของข้อมูลที่เป็นตัวอักษร ใช่หรือไม่ เป็นรูปภาพ เป็นสื่อ เป็นข้อความ เป็นเสียง หรือว่าเป็นอะไรนะคะ นักเรียนก็เขียนนะคะ ประเภทของข้อมูลมา ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะ หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จก็อย่าลืมนะคะ ส่งให้กับคุณครูได้ ส่งงานให้กับคุณครูด้วยนะลูกนะ อ่า แล้วมีอะไรสงสัยนะคะ นักเรียนก็สามารถถามนะคะ ถามมาได้นะคะ แล้วเราไว้เจอกันใหม่นะคะ ในชั่วโมงต่อไป สำหรับชั่วโมงวันนี้ สวัสดีค่ะ